กินข้าวสามัคคีกัน
กินข้าวสามัคคีสลองตัดหลังคาแล้ว
แล้วเด้อหลังคา
ต่อไปก็หาเงินสั่ง
นี่ในซังเป็นผู้ อย่างสีฟ้า <laughs> เสื้อสีฟ้า <laughs> เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิกลับแล้ว
说话了。
ไว้เนาะแต่ว่าที่จริงคือมันเลิกได้ทุกคน เลิกประมาณ4 เมตร นี่
อืม
โอ้โหเด้อ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เด้อ มื้อนี้คือเฮามากินข้าวปลากันเนาะทุกคนพาญาติพี่น้องมากินข้าวปลา อันเพราะว่าพวกนี้แม่นอันมาตัดหลังคาซวยแล้วก็ต้องได้แบบเลี้ยงทรงให้เขานะเพราะว่าตอนนี้
มือคืนนี้สิกลับไปเวียงจันทน์แล้ว
หลังคาตัดแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าสิรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งกันเขาสิกลับบ้านกันแล้วก็เลยว่าสิมาเลี้ยงทรงอยู่มากินอยู่นี่เลยอยู่สวนของเฮาเลย
นี่กับมื้อนี้เฮาเฮ็ดเป็ดกิน
<laughs> มื้อนี้คือเฮาสิเฮ็ดเป็ดกินกันเนาะทุกคนสิเฮ็ดเลือดเป็ดแล้วก็อบกินแล้วก็นี่อันนี้คือเอ้ยเขาไปเก็บมาเมื่อกี้
ยอด
ยอดหยัง ยอด
อยู่ป่า
อยู่ป่า
ยอดน้อม
นี่สิเฮ็ดหลายๆเมนูกินกัน
แล้วก็ขอบใจเสื้องามๆจากอันแน่ออนทัวร์
ขอบใจเด้อขอบใจพี่อันแน่เนาะที่ฝากเสื้อมาให้นุ่ง
สองพื้น
คู่เลยเนาะหนึ่งคู่เลย akhanoi พื้นนึงแล้วก็สาคูพื้นนึงนี่ดีนุ่งดีนุ่ง แพรก็งามนี่ <laughs> ขอบใจหลายเด้อ อีแม่ยังบ่มาเถื่อเพราะว่าอีแม่ก็สิมาอยู่ แล้วก็ไอเคยเขาก็สิมา
มาหลายคนมื้อนี้นะ
นี่เขากำลังมา
นี่สองคนนี่เป็นพ่อครัว นี่คือในซังของเฮา ในซังมาแต่เวียงจันทน์ แล้วก็น้องปลาก็แล้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ยต่อไปก็กินปลา กินปลากินปลา อันนี้ก็สิปลูกหญ้าเห็นบ่ปลูกไปแล้วยังบ่ขึ้นเถอะ หญ้าวัวหญ้าวัว ต่อไปก็สิได้มา อยู่พี่ถาวรเลยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
哎，侬那来是咋家乡？
<laughs> มักไม้ก็ปลูกไว้เต็มหมดแล้วพี่น้องอีกประมาณ2 ปี 3 ปีนี้ได้กินแล้วอีก2 ปี เต็มตอนนี้บ่ทันได้ถางหญ้าเถอะ ถางบ่ถางย้อนหยังช่วงนี้มันแดดร้อนถ้าว่าถางหญ้าออกหมดแล้วมันจะตายนะ
มื้อนี้คือบ่เป็น
มันนอกกันอย่ามันนอก
เฮาก็เลยสิเฮ็ดสุกกินแต่ว่า
你我来家的嘛，在我在不家。
จูผู้ใส่สิกินแบบนี้เลยว่าซั่น นี
กินข้าวป่ลากินข้าวสมาธิ
กินข้าวปลากินข้าวสามัคคีก่อนจะกลับบ้าน
那那那
เพราะว่าอันนั้น อันนี้ก็หน้าเขาสิกลับบ้านนี่
งานมันเจอบิดมัน
นี่อันนี้อีแม่ก็มานำ
เลยทุกคนอันนี้เขาก็ปลา
ปลา
ข้าวปลาปลา กินนำกันเด้อ
你看见完了，
ต้มยำ
แล้วก็มีเอื้อยมานำไอ้เคย
那么多么了？
นี่กินข้าวสามัคคีกัน
กินข้าวสามัคคีสลองตัดหลังคาแล้ว
แล้วเราเด้อหลังคา
ต่อไปก็หาเงินสั่ง
นี่ในซังเป็นผู้
ก็
เนี่ยสีฟ้าเสื้อสีฟ้า เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิกลับแล้ว
说话了。
นี่คือเฮาสิเฮ็ดซุปกินกันเด้อทุกคนดูผู้ใส่เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้น ยัง เป็นเลือดอยู่แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดสุกๆกินเลย สิใส่ตึง โอ้โห โอ้โหมา ตัวไหนที่ไหน มาเด้อทุกคนกินข้าวสามัคคี
我他们那爷的好不干那个不太呢。
我汤，你这个而且没这个啥的，你在他们哎。
มีเชื่อง อร่อย <laughs> กินหลายคนแซ่บ ตอนนี้คือเฮาก็กินเป็ดยังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการฉลองตัดหลังคาแล้ว แล้วก็เป็นการฉลองขุดหนองปลาแล้วเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนชมหนองปลาอีก มีหลาย FC หลายๆ คนคอมเมนต์ว่าหนองปลาขุดให้เลิกแดอีหยังประมาณนี้นะ คือเฮาว่าเลิกแล้วทุกคน เลิกจักเมตรก่อนนี่หนองปลา 4 เมตร คือเฮาขุดเลิกไป 4 เมตรแล้วได้ทุกคนบ่แม่นน้อยๆได้นี่ อันนี้คือเฮายังบ่ปล่อยน้ำเทื่อแต่ว่ามันน้ำมามันไหลเองอยู่ในตัวเลยนะ มันมีอยู่ในตัวเลยเพราะมันเป็นติดกับน้ำห้วยแล้วก็แบบมันซึมออกมานะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกัน คือเฮาถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็มันคือแต่แบบตื้อๆไว้เนาะ แต่ว่าที่จริงคือมันเลิกได้ทุกคน เลิกประมาณ4 เมตรนี่ แล้วก็ตอนนี้คือเราก็ขุดห้องเข้ามาแล้วเพื่อสิเอาน้ำจากน้ำห้วยเข้าไปนะ หลังจากขุดไปแล้วประมาณ2 เดือนเขาจึงปล่อยน้ำปล่อยปลาเนาะ เพราะว่าตอนนี้ดินยังบ่แน่นเทื่อทั้งพุ่นคือมันแบบดินอ่อนหั้นนะ แบบว่าสิเอาขึ้นสูงก็บ่ได้แล้ว เพราะว่าแห้งเอาขึ้นแห้งตามลงขยายออกขยายออกหั้นนะ เพราะว่าทั้งพุ่นมันมีตม นี่ได้น้องปลาแล้วเด้อ ย้ายเติบได้นี่ แต่ว่าเบิ่งที่จริงสูงประมาณ4 เมตร นี่ ปีนี้คือได้หลังคาแล้วก็ได้น้องปลาฉลองพร้อมเดียวกันเลย <laughs> ตอนนี้เราก็สิเกียมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก็สิได้ทยอยปลูกต้นไม้กินหมากเนาะ นี่เฮ็ดบ่อนท่องเที่ยวได้เลย คือมี FC เขาเจ้าคอมเมนต์ให้ว่าเฮ็ดบ่อนท่องเที่ยวอิหยังหั้นนะ คือได้คือกันแต่ว่ามีแต่ว่าเรา เฮาบ่มีงบลงทุนซื่อๆเนาะ เฮาบ่มี งบของเฮาบ่เพียงพอนะเฮาก็เลยเฮ็ดไปเทื่อละอย่างเทื่อละน้อยไปนะ เดี๋ยวขุดหนองปลาแล้วแล้วมื้อหน้าเฮาก็ปล่อยปลาแล้วก็ ปีกายคือเฮาปลูก ต้นไม้ไว้แล้วต้นไม้ ต้นลำไยต้นลิ้นจี่หยังอะนี่กำลังออกเด้งาม อีก2 ปีก็ได้กินแล้วเนาะ แถวนี้กำลัง ออก อันนี้ตึบหมดแล้ว นี่ ลำไยลิ้นจี่ของเฮาใหญ่หมดแล้ว กำลังใหญ่เนาะ หมากสีดาก็เป็นหมากเลยทุกคน นี่เดี๋ยวเฮาสิพาเบิ่งต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้เนาะต้นไม้กินหมากเด้อ นี่ ต้นนี้ก็ลำไย กำลัง หยดงามๆอยู่แล้วก็ มะม่วงนี่กำลังออกอยู่เนาะ ส่วนอะโวคาโดคือตายแล้วทุกคน นี่ตายเลย อันตัวควายมาเหยียบเนาะ ทับอิดวาซีอันนั้นเหรอ ขึ้นมางามสุดนะแต่ว่าตัวควายนะ ออกมาแล้วก็มาเหยียบตายเลย โอ้สองต้นอะโวคาโดตาย แต่ว่ายังมีนี่ อันนี้ก็ข้างหนึ่งเหยียบตายแล้วแต่ว่าข้างหนึ่งยัง กำลังออกมางามๆอยู่เนาะอันนี้คือ อาจจะเป็นลำไยหรือว่าลิ้นจี น่าจะเป็นลิ้นจี นี่เราปลูกไว้ได้กินได้ทุกคน แต่ว่ามันต้องได้ใส่เวลา นี่ องุ่น บราซิล กำลังออกงาม โอ้หญ้า <laughs> ต่อไปเขาก็สิได้มา ทางหญ้าแล้ว นี่ต้นอันนี้หญ้าแห้ง โอ้ยเอามาปลูก ตายแล้ว ต้นมักสีดา นี่ กำลังออกใหญ่ๆต้นนกบินไป อยู่นี่ มันเห็นหางบ่ โอ้ มักสีดาสูง โอ้เป็นมักสีดาต้นสีดา <laughs> โอ้ตื้อเพลงทุกคน นี่ก็มี อันนี้ก็ต้นมักสีดา นี่เป็นหมากแล้ว หมากสีดาทุกคน บ่อนนี่นะละหมากหลายเทื่อแล้ว ตัวมา แต่ว่าตัวฮอกมากินนะ อันนี้มีคน <laughs> เฮ็ดเบิ่งแล้วแหละ ยังบ่อ่อนเทื่อเนาะ หมากสีดานี่ใหญ่แล้ว นี่กำลังออกมาบักหลาย นี่ ได้กิน ได้กิน หมากม่วงอันนี้ปีนี้บ่หมากหลาย หมากแต่น้อยเดียว นี่ แต่พอได้กินอยู่ พอได้กินส้ม ส้มส้ม โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยทุกคน ดีอยู่แฮงอยู่นี่นะ เย็นๆ ตอนแลงมานะ มักนาวดกสุด บ่มีหยังหมดเลยนี่นะ ฤดูใดก็มีมักนาวตัวนี้ เอาตัวละ <laughs> นี่ โอ้ มักนาว เก็บกินหลายแล้วได้นี่ แต่ว่ายังดกอยู่ โอเค เฮาสิกลับบ้านแล้วทุกคน ถ้าใผมักคลิปของเฮาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ นี่ ได้หนองปลาแล้ว ดีใจ ดีใจ